สวัสดีครับ ช่อง JNA รุ่งมณี Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวบอนสี มุดพญามุจลินกันนะครับ พี่น้องเคยเห็นกันหรือเปล่า น้องเขาเป็นบอนใบกาบนะครับ สวยมากๆเลย ตอนเด็กๆใบของน้องเขาจะยังไม่กัดสีนะแต่ยังไม่มีสีชมพูแบบนี้นะครับ จะเป็นสีโทนเขียวทั้งใบเลยนะครับ พอน้องเขาเริ่มมีอายุหน่อยก็จะเริ่มกัดสีครับ เป็นไม้ที่โตช้ามากครับ ก้านใบของเขานะจะไม่ใช่ก้านกลมนะครับแต่เป็นก้านกาบอย่างเงี้ย ใช่ สีของก้านนะครับเป็นสีน้ำตาล ตอนนั้นนะผมได้มาราคาแรงมากครับ ต้นเนี่ยผมซื้อมาในราคา 3,000 บาท รวมส่ง แต่ว่าเป็นต้นที่แบบเล็กเลยนะเนี่ยเล็กเล็กเท่านิ้วก้อยผมเนี่ย ปัจจุบันนี้โตเลยนิ้วก้อยมาแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็เลี้ยงมาหลายเดือนแล้วครับน้องยังไม่ให้ลูกเลยนะเดี๋ยวผมว่าจะลองรื้อดูหัวน้องอยู่ เดี๋ยวจะรื้อเปลี่ยนดินด้วยนะครับ ส่วนประวัติความเป็นมาของเขานะครับ เขาเป็นลูกผสมระหว่างสีศุภราศ กับชื่นบาน ถูกตั้งชื่อเมื่อปีพ.ศ. 2542 นะครับ น้องสวยมากเลย ดูความผิด ดูความเบี้ยวดูความไม่ดีของเขาครับ มันผิวสวยงามมาก อันนี้ใบใหม่ของเขาด้วยนี่ อันนี้ตูดกระถางก็ลากทะลุแล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองรื้อดูนะ ว่าน้องเขาเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย มาครับ เดี๋ยวเรามารื้อดูหัวกันนะ โอ้นี่ดินก็ ยุ่ยไปเยอะเหมือนกันครับ แต่ก็ยังมีบางส่วนพอใช้ได้อยู่ แต่เดี๋ยวผมก็อาจจะเปลี่ยนดินไปเลยนะ เดี๋ยวผมไปล้างน้ำก่อน แป๊บนึง ต้นเนี่ยผมเลี้ยงมาถ้านับอายุแล้วอ่ะ ได้อยู่ที่ราวๆประมาณ5 เดือน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้องจะมีหัวหรือเปล่านะ 5-6 เดือนนะโดยประมาณ โอ้ น้องมีหัวนะครับ ผ่าเลยดีไหม ผมว่า นี่หัวหรือดินเนี่ยแยกไม่ออกเลย อ๋อนี่หัว อุ้ย หัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นี่นะครับ หัวใหญ่มากมีเขี้ยวด้วยเห็นไหมขาวๆนี่ครับ อันนี้ที่ผมใส่ถุงมือ เพราะว่า บอนเนี่ย มันมีความคันนะครับ บางคนเขาแพ้เป็นผื่นขึ้นมือได้เลยนะผมใส่ป้องกันไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็อีกเขี้ยวหนึ่งสองเขี้ยว โหฝั่งนี้ชัดเจนมากครับใหญ่มาก โฟกัสปะ เดี๋ยวนะกล้องมันไม่ยอมโฟกัส นี่ ใหญ่มากอันนี้ เดี๋ยวอันนี้ผมจะดึงใบช่วยน้องเขา ใบแก่เราดึงทิ้งได้เลยนะครับไม่ต้องไปเสียดายนะ เหมือนเดิมครับหลักการง่ายๆครับ เราจะเหลือใบให้น้อยที่สุดครับ เหลือเพียงแค่2ใบถึง3ใบก็พอครับ เดี๋ยวผมดึงออกอีกอันหนึ่งแล้วกัน นี่ อ้าว งามใจ ท่านผู้ชมครับ เผลอกำแรงไปหน่อย โอ้ย เวรกรรมท่านเหลา เอาเหลือใบเดียวไปเลย ทำเป็นไม้จอมไปเลย นี่เอาอย่างนี้ไปเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมวัสดุปลูกกัน วัสดุปลูกก็เหมือนเดิมครับผมใช้เป็นใบก้ามปูนะ อันเนี้ยผมไม่ได้ใช้ ออสโมโคสนะครับแล้วก็ไม่ได้ผสมกับขี้วัวด้วยนะ เป็นใบก้ามปูเพียวๆเลย แล้วกดขอบลงไป เดี๋ยวผมหาไม้ค้ำก่อน โอเคครับ เลยน้องเหลือใบเดียวเลย <laughs> ว่าจะเหลือไว้สัก3ใบ ดึงไปดึงมาเหลือใบเดียวเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวน้องเขาก็ฟื้นครับ นี่เพราะหลอดใหม่ เห็นปะ หลอดใหม่เริ่มกลางแล้ว โอเคครับ ขอจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะ